ติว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 จ้าจ้า ติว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 จ้าจ้า สวัสดีครับทุกคนกับผมสายสืบอีไลตอนนี้ผมกำลังตามสืบผู้ต้องหาคนนี้อยู่ ได้ข่าวมาว่าคนนี้มักจะไปอ้อนล้อสาวสวยแม้กระทั่งแม่มิดอีก็ไม่เว้นจนคุณย่าเจ้าของตลาดปาตะไบเล็บไปแล้วเพราะความลำใหญ่ใครพบเห็นนายคนนี้ติดต่อได้ที่ไลน์เจ้าของคดีนี้ได้เลยครับ
<laughs> ไม่มีใครจับฉันได้หรอกแม้กระทั่งแกก็ตามไอ้สายลับอีไล
แล้วเราจะได้เห็นดีกันไอ้นาอี ก่อนอื่นผมจะต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนเสื้อตัวนี้มันไม่พรางตัวเลยเดี๋ยวสีมันไม่กลมกลืนกับแบบนี้ ด้วยอำนาจแห่งดวงจันทราและน้องน้อยที่เกาะฝาบ้านแล้วร้องแอบแอ ทำให้สีเสื้อผม กลายเป็นสีเขียวด้วยเถิด
ด้วยพลังที่เจ้ากล่าวมานี้ ข้ายังไม่มีเอฟเฟกต์ให้เจ้า กรุณาเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าและหยิบเสื้อสีเขียวมาใส่เองก่อนนะจ๊ะ bye bye
เอิม สวัสดีครับโอ้โห สีเสื้อกับสีสถานที่แบบนี้นี่มันแบบโคตรกลมกลืนนะโอ้ยอย่างชอบอุ้ย นั่นแม่ย่าเหรอ วันนี้เราเจอแม่ย่าว่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเราจะลองไปห้อง วี ไอ พี ก่อนเราจะไปหาของ เราจะได้ของ item อีกชิ้นหนึ่ง ไปจ้ะ ไปแล้วเว้ยไอ้อิบแกอยู่ไหนอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกอยู่ตรงไหนแกอ้อล้อใครอยู่หรือเปล่า ไม่นะ น้องสะดือบีโดนเหรอ บี น้องบีอย่าเพิ่งเป็นไรนะเฮ้ยเสียงกระจกแม่ย่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเอาน้องบีเลยครับ What <laughs> อีเลยไม่สิครับแม่ย่าครับใจเย็นๆครับ calm down นะครับ calm down ครับไปครับ เดี๋ยวเราจะไปปั่นไฟเออสวัสดีครับคุณหมอ เอ้ยพี่นายนะคะเห็นนาอีฟไหมอะแล้ว what วันนี้เจ้าของคดีมาจ้ะ <laughs> คุณเจ้าของคดีมาทำไมล่ะครับพี่แจ็คครับ <laughs> มาครับน้องปีเดี๋ยวพี่ฮิวน้องปีเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะไปปั่นไฟต่อ แล้วตอนนี้ไออิบไออิบโดนไออิบโดนโดนใครโดนเจ้าของคดีทำร้าย คือจริงๆก็ไม่ต้องพึ่งผมแล้วนี่ครับเพื่อจะให้ผมสืบอะไรอะครับในเมื่อเจ้าของคดีมาเอง <laughs> และอิบก็นอนต้มแม้นไปแล้วอะ
โอ้แจ็คทำไมแจ็คทำอย่างนี้อ่ะตะเกียกตะกายทุ่มเท ทุ่มเทให้แจ็คทุกอย่าง
แกเลยไปเอาน้ำล้างกงเล็บเลยขึ้นสนิม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงยังไงให้กรงเล็บทู ก็เลยเควียงไปให้ไกลแต่มันไปจุ่มน้ำ
ส่วนอีไลก็เป็นคนกลางก็ปล่อยอีบมันบินไป โอ้
ไอ้ไรไอ้เพื่อนเลวทำไมแกไม่ช่วยฉันวะ
เอ้าก็แกเป็นผู้ต้องหานี่หว่าฉันก็ปล่อยแกไปดิ
เออฉันไม่ใช่ผู้ต้องหาไอ้แจ็คมันใส่ฟาร์มฉัน
เอ้าเหรอก็เห็นเขาเป็นเจ้าของคดีเขาแกก็เคลียร์กันเองได้ไหมล่ะ
เออไม่ได้
เออได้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 
แกมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหแกจะเสียงแหลมหลงทำไมวะเนี่ยเออ ไปก็ได้เห็นว่าเป็นเพื่อนกันนะเว้ยฉันถึงไปเนี่ยไอ้อิบไอ้อิบแกใจเย็นๆแม่ย่าเขายืนส่องแกอยู่เนี่ยโอ๊ยตายแล้วไปเร็วอิบ
อ้าววิ่งสิครับโอ้ยคนหล่อวิ่งเลยคนหล่อวิ่งวิ่งสุดใจเลยครับนายคนหล่อ
แกอย่าชมตัวเองหล่อได้ไหมแกชมฉันแกว้าวว้าวว้าวมาจบ ไอ้อิบแกหยุดร้องได้ละไอ้คนที่โดนอะคือฉัน
อ้าวเหรอ
เออเสียงสูงปี๊ดเลยแกแล้วตอนนี้โอ้โหแม่ย่าตามฉันมาแล้วจ้า อิไลแกหยุดเดี๋ยวนี้นะเออแม่ครับแม่ให้ผมหยุดทำไมเนี่ยหรือว่าแม่จะมาขายตะไบเล็บไม่เล็บผมกุดแล้วเดี๋ยวก่อนหัวแม่งคงมาเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
What รอดได้อย่างไร สงสัยโดนหัวเม่งคุงผมสะกดไว้ใช่ไหมครับด้วยความหล่อของหัวเม่ง
หล่อไหมครับ
<laughs> เอามาครับแม่ย่าครับมาเดี๋ยวจุกตรงนี้ก็ได้นะครับแม่ย่า เอ้า What แม่ย่า หัวเม่งคุง เฮ้ยเอาแม่ย่าไม่อยู่แล้วอะ What
พี่เลยเป็นไรหรือเปล่าอีไลอีไลแกเป็นไรแกตื่นแกตื่นเดี๋ยวนี้แกตื่นเดี๋ยวนี้เออเออ
เออพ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 ออีบกูจะตายเอา
เออโทษทีป่ะพอดีมันไส้กูเลยตอบ
What ด้วยความจริงใจ
เปล่าอารมณ์ล้วน
โอ้ เดี๋ยวฉันซื้อของก่อนนะขอเป็นปืนแล้วกันปืน ปืนหนึ่งกระบอกแล้วก็ความเร็วแล้วกันนะครับฮัลโหล เค เอฟ ซี เหรอครับเรียบร้อยอ้าว what น้องไก่ผมหายไม่ปืนปืนปืนหายไปไหน
ขอโทษค่ะคือหนูหนูหนูหยิบไปค่ะ
น้ำหอมทำไมน้ำหอมทำอย่างนี้คะพี่ตกใจหมดเลยนึกว่าน้องไก่ผมหาย
อ้าว เออพี่ที่เมื่อกี้พี่สั่ง เค เอฟ ซี อะคะ
เออครับผมสั่ง เค เอฟ ซี ครับแล้ว เกือบไปแล้วมิล่ะน้องไก่เกือบหายแล้วไอ้เราก็นึกว่าโอ้คุณพระ น้องไก่กูบินไปไหนวะเนี่ย
อ้าว โทษทีค่ะคือหนูก็อยากจะได้ปืนเหมือนกัน
เอ้า เนาะตอนนี้เพื่อนเราล้มแล้วอ่ะอีบเพื่อนเราล้มแล้ว
เออให้ฉันไปช่วยเหรอ
เออ ถ้าแกไม่ไปช่วยเดี๋ยวฉันไปช่วยเองก็ได้โอ้ยไกลว่ะ จะไกลสุดแมปทำไมเนี่ยไม่นะ คุณน้องครับคุณน้องครับเอาไงดี แต่เรามีปืนอยู่นะเรามีปืนอยู่เอออ๋อไม่ได้ส่งหาเราโทษที นึกว่าส่งหาเราอ่ะเดี๋ยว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 พี่แจ็คพี่แจ็คก็อยู่ไกลเหลือเกินพี่แจ็คครับพี่แจ็คไม่ขอยิงนัดหนึ่งก่อนแล้ววิ่งไปวิ่งไปช่วยช่วย
ช่วยไม่ทันแล้วจ้า
ไม่นะช่วยหนูด้วยแกช่วยบ้าอะไรแกบินไปดาวอังคารแล้วไม่ไม่โอ้แล้วพี่แจ็คก็ตามแล้วจ้าไม่นะครับไม่นะครับแจ็คแจ็คแจ็คอย่าแจ็คแจ็คอือลมแจ็คพัดตึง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 
สลบยังจ้า
เอายังไม่สลบไว้ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนอือ โยนจำเจมกรงเล็บที่แกบอกว่าขึ้นสนิมเนี่ย <laughs> แกโยนไปให้ไกลๆกว่านี้ได้ไหมวะไออิบเอ้ย
แหมโดนแค่เนี้ย ฉันก็โดนเป็นสิบกว่าทีแล้วยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเข้าขอเข้าก่อนขอเข้า what โอ้โหหนีเสือปะจระเข้ชัดๆไม่สิ ต้องบอกว่าหนีกรงเล็บมาเจอตะไบเล็บเท่านั้น อะไรวะ โอ้โหเกือบรอดแล้วน้องบีครับน้องบี เปิด ท่อแมงสาบ มิดชิดนิดนึงนะครับ แม่ย่าเขาเห็นครับเขาไม่ชอบท่อครับเขารักษาความสะอาดมาก โอ้ยเกือบแล้วจ้าเกือบรอดแล้วเว้ย โอ้ โหห้องวีเลยอะสงสัยด้วยความหล่อของเรา
ไม่น่าใช่
เอ้า แล้วถ้าไม่ใช่มันเป็นไรอะ
แหมถ้าเป็นความหล่อนะฉันก็คงโดนถูกจับห้องวีแล้วทำไมฉันได้อยู่ห้องข้างบนล่ะ
What มันเกี่ยวไหมวะแกจะมาขิงเรื่องการหล่อทำไมวะเนี่ยเอ้า
เอาก็แกเริ่มก่อนนะ
เออเออเออแล้วแต่แกแล้วกันแล้วตอนนี้แม่ย่าเขาก็เฝ้าฉันอยู่ข้างบนเลยอะ สงสัยสวดศพแน่เลยว่าฉันน่ะ เออไม่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไออีไล ในที่สุดฉันก็รอดเฟยสายลับอย่างแก จับฉันไม่ได้หรอก
เออแกยังอินบทนี้อยู่เหรอวะเอออินก็อินแล้วตอนนี้มีคนมาช่วยฉันแล้วน้องเทซี่ครับช่วยพี่ด้วยเดี๋ยวพี่จะไปทำภารกิจต่อ
เออได้ค่ะพี่ทำภารกิจอะไรหรอคะ
เออ น่าจะเป็นสายลับแล้วครับ
ฮะ สายลับ
ทางใครทางเผือกก่อนนะครับที่นี่มันมีปิ๊บปิ๊บเยอะไออิบแกแกต้องตาย <laughs> แล้วดูสิไออิบแกโดนแล้วจ้าเจ้าของคดีนี่ไล่กวดอย่างเดียวเลยแต่ก่อนอื่นฉันต้องพรางตัวก่อนวิชาพรางตัวเออหือสีเดียวกับพื้นหญ้าเลยนี่ถ้าฉันโดนตบตายเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันโดนตบ <laughs> หาศพไม่เจอจ้ะเอาไงดีวะ คือตอนนี้พี่แจ็คก็อยู่ตรงนู้นแล้วเพื่อนเพื่อน what what นั่นเพื่อนเราหรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่นะเดี๋ยวโอ้โหแม่ย่าอยู่ใกล้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆแอบไปค่อยๆเซาะไปค่อยๆเซาะไปก่อนไอ้อีฟโชคดีนะเฟ้ยแกถูกเจ้าของคดีจัดการเรียบร้อยแล้วเออคุณเจ้าของคดีเหรอครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปให้นะครับแต่ตอนนี้ผมขอช่วยน้ำหอมก่อน
พี่อะไรคะ ช่วยหนูด้วยคือหนูแบบ โดนแม่ย่าปาตะไบเล็บมาค่ะ
เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเองนะครับ
เออพี่พี่ไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยพี่ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูรู้ค่ะว่าพี่จะไปช่วยเพื่อน
เออ คิดว่าไปช่วยทันไหมครับ <laughs> แล้วโอ้โห สองเก้าอี้ตรงนั้นเลยล่ะครับ <laughs> พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะครับที่จะยิงใยแล้วไปด้วยกัน
ทำไมพี่แจ็คทำกับอีกอย่างนี้เธอหัวใจกระดาษ
เออ เบาๆก็ขาดเบาๆก็ปลิว
เฟ้งฟ้างอ่องไฟฟ้าไฟเฟ้อเฟิร์
วะอะไรวะเคว้งคว้างร่องรอยอยู่บนดาวอังคาร บ๊ายบายอิบจ๋า <laughs> แล้วตอนนี้เราก็ ไม่มีภารกิจแล้วสิ เสร็จ เตรียมตัวออกจากบ้าน เอ้า น้องน้ำหอมมีอะไรครับ
ไม่ค่ะ คือหนูเพิ่งนึกได้ค่ะ ว่าหนูต้องอยู่ให้ห่างพี่
วะห่างผมทำไมอะแล้วคุณหมอ คุณหมออย่าเพิ่งคุยเยอะครับ
นี่แก ฉันไปทำหน้ามา
โอ้โห ไม่น่าล่ะ สวยเปล่งปลั่งทะลุหัวใจเลยครับ
อะไรทะลุคะ
ต่อใบเล็บ <laughs> ไปครับ เออเหลืออีกเครื่องหนึ่งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมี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 คนมา มีคนมา
ไอ้ตายแล้วตายแล้ว
น้ำหอมน้ำหอมอย่าเพิ่งไปตรงนั้นมันหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเดี๋ยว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 ต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนหนีก่อนหนีก่อนเออ มันเฝ้าเครื่องนั้นว่ะ เดี๋ยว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 เราต้องไปตั้งเครื่องใหม่ดีวะเอาเครื่องตรงนู้นแล้วกัน ไปเว้ยเพื่อนจ๋าเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะน้ำหอมเธอตามฉันมาหรือเปล่าเนี่ย
หนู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 ไม่รู้ค่ะหนูอยู่ไหนไม่รู้
What หมดภารกิจของสายสืบอีไลแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่อีไลจะทำนั้นก็คือ ออกจากที่นี่ครับ <laughs> ไปก่อนนะเฟย เอ้า เพื่อนเราช่วยแล้วแล้วเพื่อนเราก็ถูกตบ ราก่อยจ้ะเพราะตรงนั้นดงฮันทั้งนั้นเออ อย่าเพิ่งมานะครับแล้วพี่แจ็คใกล้พี่แจ็คใกล้พี่แจ็คใกล้อย่างนั้นไม่ไม่ไม่
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คมีคนอยู่ประตูมีคนอยู่ประตูแจ็คแจ็คก็ช่วยอิบแจ็คก็ช่วยอิบ
โอ้โหใครส่งกระแสจิตมาวะ
อ๋อพระเจ้าโดเรมอนกรุณาบอกให้อาราเล่จิ้มขี้ไปหาแจ็คแล้วบอกกับแจ็คว่าไอ้ไรมันอยู่ประตูมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
เออ นี่แกจะเอาคืนฉันเหรอเสียใจด้วยนะคือแบบ ฉันไม่มีทางที่จะไปช่วยเพื่อนตรงนั้นแน่นอนนั่นดงฮันมากๆเลยนะ <laughs> ดงฮันชิงกิมาก เอาไงดีวะสลบแป๊บเดียวไม่ไหววะ
เออ นอนตายแล้วเพื่อนเอ้ย
ฮันสองคนอยู่ที่เดียวกันโอ้ยไว้อะไร ไว้อะไรนะจ๊ะ ขอโทษ ที่ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ และไอ้อิบ แก ไปอยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ดาวอังคารเดี๋ยวจะมาเยี่ยมฉันไหมล่ะ
โอ้โหไปสักไกลเชียว ฉันเอ่อบอกได้คำเดียวว่า สาวๆที่แกอ้อล้อนั้น เป็นของฉันแล้ว
ไม่นะเดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่หมึก ฮัลโหลพี่หมึกละครับแมตช์หน้าเนี่ยมาหาอีไลด้วยนะครับเอาหนวดเนี่ยไปติ๊กตุ๊ดติ๊กตุ๊ดมันเลย
ไม่เป็นไร คือถ้าพี่หมึกมาเนี่ย ผมก็นอนตายสิครับ <laughs> รอเลยล่ะแล้วฮันมาเปล่าไม่มานี่ผมก็เล่นแล้วนะครับอีไลหนึ่ง รายงานตัวครับ
เฮ้ยทำไมมันมีอีไลสองคน
อีไลสองรายงานตัวด้วยครับ อีไลสามก็รายงานตัวครับ
และนี่ก็คืออีไลสามคน สนุกไหมเพื่อน แกออกมาเถอะ ฉันเริ่มรำคาญแกแล้ว
โอ้แกอย่างงอมเขาสิแกทำตัวเป็นคนหัวล้านใจน้อยไปได้
เออ แก ที่จุดใจดำฉัน นี่ถ้าออกมาแล้ว มารับฉันที่ดาวอังคารด้วยนะ เหงาเหลือเกิน ไม่มีไผเลย